ฮัลโหลสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ นักเรียนที่อยู่ระดับม.6 นะฮะ ก็เราจะมาเรียนกันต่อในหัวข้อที่ 2 ของเรื่องของการประยุกต์อนุพันธ์นะครับ อันแรกที่เราเพิ่งเรียนผ่านไปในหัวข้อแรกที่มี 2 คลิปนะครับ ก็คือเรื่องของเส้นสัมผัสเส้นโค้งใช่ไหมครับ แล้วก็มีเรื่องของความชันเส้นโค้ง แล้วก็เส้นขนาน เส้นตั้งฉากนะครับ อันนั้นก็คือเป็นเรื่องหนึ่งที่สามารถเอาอนุพันธ์ไปประยุกต์ใช้ได้ ทีนี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่2นะครับที่สามารถที่จะเอาอนุพันธ์ไปประยุกต์ได้ นั่นก็คือเรื่องของความเร็วและก็ความเร่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นปริมาณอย่างหนึ่งนะครับในทางฟิสิกส์เนาะ แต่ว่าพอเราพูดถึงในขอบเขตของวิชาคณิตศาสตร์ก็จะไม่ยุ่งยากเหมือนกับ ความเร็วความเร่งในวิชาฟิสิกส์นะครับ ก็จะตีกรอบให้แคบลงมานิดนึงนะครับ ก็คือจะมีแค่ความสัมพันธ์ของปริมาณ 2 ปริมาณที่เรา สนใจก็คือเรื่องของระยะทางกับ เวลาที่สัมพันธ์กันแค่นั้นนะครับ มันก็จะมีสูตรที่เป็นสูตรง่ายๆเราก็อาจจะเคยเจอมาอย่างเช่นสูตร ระยะทางไม่ใช่ ความเร็วนะครับ ถ้าเราพูดถึงความเร็วเนี่ย มันจะหาได้โดยการใช้ ระยะทางหารด้วยเวลาที่ใช้ถูกไหมครับ นะฮะ อันนี้ก็คือสูตรแบบง่ายๆ basic เลย นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนั้นน่ะคืออะไรนะครับ มันก็คือไอ้ตัวของสูตรที่ 1 ก็คือความเร็วเฉลี่ยนั่นเอง มันก็จะคล้ายๆกันนะครับคำว่าระยะทางก็หมายถึง ระยะห่างจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดปลายทางใช่ไหมครับ ว่ามันเป็นระยะทางเท่าไหร่ แล้วก็หารด้วย เวลาที่ใช้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนในรูปของความเร็วเฉลี่ยมันจะเหมือนกับ ตัวนี้ครับ ถ้าเราวัดจากระยะ t1 ถึง t2 ก็คือระยะเวลานะครับ แล้วตัวระยะทางเนี่ยกำหนดโดยเป็นฟังก์ชัน f เพราะฉะนั้น เราก็จะหาได้โดยการเอา ระยะทางจาก จุดที่เป็นจุดปลาย นะครับ ที่เราเดินทางไปถึงลบด้วย ระยะทางที่ได้จากจุดต้น ลบกันนะครับ เพราะนั้นจุดปลายกับจุดต้นลบกัน มันก็จะกลายเป็นระยะห่าง หรือระยะทางนั่นเองนะครับ ทีนี้ คำว่าความเร็วเนี่ยมันก็จะเป็นอัตราส่วนถูกไหมครับ เวลาที่เราจะหาความเร็วณขณะเวลาใดๆ นะครับ มันก็เลยต้องใช้ อนุพันธ์เข้ามาช่วย นะเพราะว่าความเร็วที่เราหาเป็นเฉลี่ยเนี่ย เราจะหาได้ในขณะช่วงเวลาหนึ่งก็คือมีจุดเริ่มแล้วก็มีจุดจบ นะครับแล้วก็เอาระยะทางที่ได้กับเวลาที่ใช้มาหารเป็นอัตราส่วนเราจะเรียกมันว่าความเร็วณขณะไม่ใช่ความเร็วณช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่ง ก็เรียกว่าความเร็วเฉลี่ยนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเราต้องการความเร็วขณะ จุดจุดหนึ่ง นะครับนักเรียนลองนึกถึงเวลาที่เรามีจุดต้นกับจุดปลาย แล้วเราก็ค่อยๆขยับให้มันแคบลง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 จนมาเหลือจุดจุดหนึ่ง นั่นแหละครับก็จะเป็นความเร็วณขณะจุดจุดนั้น นะครับอธิบายลักษณะคล้ายๆกับเรื่องความชันเส้นโค้งเลยนะครับดังนั้นเนี่ยพอ เราขยับให้จุดมันแคบลงแคบลงมันก็เหมือนกับเป็นการ take limit ให้ระยะห่างเข้าใกล้ศูนย์ เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เข้าไปสู่สูตรของอนุพันธ์ซึ่งตรงนี้ครูจะไม่อธิบาย รายละเอียดหรือว่าให้เห็นอะไรมากมายนะครับก็คือพอเราจับใจความจากเรื่องของ เส้นสัมผัสเส้นโค้งได้เนี่ยลักษณะมันก็จะแนวแนวเดียวกัน นะครับถ้านักเรียนลองวาดกราฟลองอะไรดูเนี่ยมันก็คือ คล้ายๆว่าจะเป็นเรื่องเดียวกันแต่แค่เอามาประยุกต์ใช้กับคนละเรื่องกันแค่นั้นเองนะครับพูดไปก็อาจจะงงเพราะฉะนั้นก็จำง่ายๆอย่างนี้ละกันนะครับว่าในเรื่องของความเร็วกับความเร่งนะฮะมันก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของระยะทางต่อด้วยเวลา นะครับดังนั้นตัวที่1ก็คือจากสูตรความเร็วเฉลี่ยนะครับถ้าเรากำหนดให้ระยะห่างของเวลาเนี่ย มันมีระยะห่างเข้าใกล้ศูนย์ นะครับก็คือการ take limit แล้วให้ระยะห่างเข้าใกล้ศูนย์เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนอนุพันธ์ซึ่งมันจะได้ความเร็วณขณะเวลา t ใดๆก็คือณขณะจุดจุดหนึ่งนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเราจะหาความเร็วขณะ t ใดๆก็ได้จากการเอาตัวฟังก์ชัน f หรือว่าฟังก์ชันระยะทางสมการเคลื่อนที่ของเราเนี่ย ไป diff ครับ นะครับเพราะนั้นตรงนี้ให้จำว่าอะไรให้จำว่าถ้าเรามีสมการระยะทางที่สัมพันธ์กับเวลา นะครับให้เรา diff เพื่อ หาความเร็ว นะครับให้เข้าใจว่าถ้า diff แล้วจะได้ความเร็วขณะเวลา t ใดๆนั่นเอง จากนั้นเนี่ย ก็เป็นเรื่องของความเร่งครับ ความเร่งขณะเวลา t ใดๆก็คือการเอา ตัวความเร็วเมื่อกี้ไป diff อีกครั้งหนึ่ง นะครับสัญลักษณ์เราใช้ตัว a a จะเท่ากับ dv by st <laughs> ต้อง by dt เนาะ เขียนผิดใช่ไหม นะครับ ต้องเป็นอย่างตัวความเร็วก็ต้องเป็น ds by dt เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น dv by dt นะครับ ก็ คือเอาความเร็วไปดิฟอีกครั้งหนึ่งจะกลายเป็นความเร่ง นะครับ เพราะว่าความเร่งเนี่ย ความหมายก็คือเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร็วณขณะ ใดๆ เพราะนั้นในเรื่องนี้ก็จะมีการดิฟ2ครั้งนะครับ สมการเส้นตรงไม่ใช่ สมการระยะทางหรือสมการเคลื่อนที่ดิฟแล้วได้ความเร็ว นะครับ พอเราได้ความเร็วอยากได้ความเร่งก็เอาความเร็วไปดิฟอีกครั้งหนึ่งถึงจะได้ความเร่ง นะครับ วันนี้จะเป็นแค่นี้ง่ายๆนะครับ โจทย์ก็จะเป็นโจทย์ให้ลองทำแบบง่ายๆ มีตัวอย่างให้ดูแบบง่ายๆนะครับ จะไม่ลงรายละเอียดลึกมากนะ ถ้าเกิดว่านักเรียนไปเจอโจทย์ที่มัน ยากหรือมันซับซ้อนขึ้น นักเรียนก็ลองเอาตัวนี้ไปประยุกต์ใช้นะครับ หรือถ้าใครเจอโจทย์ที่มันยากซับซ้อนทำไม่ได้อาจจะมีคอมเมนต์ถามมาก็ได้นะครับ เผื่อจะทำคลิปแยก นะครับ ตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนเนาะ เอาแค่นี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ มาดูครับตัวอย่างที่ 13 นะครับ บอกว่าเมื่อเวลา t วินาทีนะครับ ก็คือ ให้ตัวแปร t เนี่ยมีหน่วยของเวลาเป็นวินาทีนะครับ วัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทาง ตรงนี้เป็นสมการนะครับกำหนด s เนี่ยเป็นระยะทางนะครับ เท่ากับ t 4t ยกกำลัง3บวก 2t ลบ3เมตร นะครับ ก็หมายถึงว่า ถ้าเราแทน t เป็นค่าใดๆก็ตาม เราจะได้ระยะทางของ จุดที่เราจะเดินทางได้ นะครับ เช่นสมมุติว่าครูแทน t เป็น 1 สมมุตินะครับ สมมติครูแทน t เป็น 1 ลงไป มันจะหมายถึงระยะทางที่เราจะเดินทางได้ ใน 1 วินาทีนั่นเอง ว่าเดินทางได้กี่เมตร ถ้าแทน t เป็น 2 ก็คือ ระยะทางที่เราเคลื่อนที่ไปได้ใน ระยะเวลา 2 วินาที นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้โจทย์ให้หาอะไรนะครับ ข้อแรก หาระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ เมื่อผ่านไป 3 วินาที อันนี้ก็เหมือนกับที่ครูอธิบายเมื่อกี้เลยว่า ถ้าเราอยากได้ว่าระยะทางคือเท่าไหร่ เมื่อเวลาผ่านไปกี่วิตามที่เราต้องการ เราก็เอาเวลา ไปแทนในสมการได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตว่าถ้าเราทำข้อที่1นะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ตั้งสมการระยะทางขึ้นมา แล้วก็ เอา3เนี่ยไปแทนค่าในตัวแปร t นะครับ นะเห็นไหม t แทนด้วย3เห็นไหมครับ แทนลงไปแล้วก็คิดเลขออกมาแค่นั้นเองครับ นะก็แค่คิดเลขให้ถูกเนาะ เราจะได้ s ออกมาเป็น 99 ตรงนี้ก็คือระยะทาง ที่เคลื่อนที่ได้ใน เวลา 3 วินาทีนั่นเอง นะครับ ถ้าเราจะไปตอบเป็นประโยคตามโจทย์ก็บอกว่า ระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้คือ 99 เมตร นะครับเมื่อเวลาผ่านไป 3 วินาที หรือว่าระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้เมื่อผ่านไป 3 วินาทีคือ 99 เมตร ตอบแบบนี้ก็ได้ นะครับ ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 ให้หาความเร็วขณะเวลา t ใดๆสังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าเขาให้มาว่าเป็นความเร็วขณะเวลา t ใดๆ แสดงว่าเราต้องดิฟ นะครับ ไม่ได้ไปหาช่วง ของค่าเฉลี่ยเนาะ หาขณะเวลา t ใดๆ เพราะนั้นต้องไปดิฟนะครับ เอาตัว s ที่เป็นสมการระยะทางหรือสมการเคลื่อนที่เนี่ย ไปหาความเร็วโดยการดิฟ1ครั้งนะครับ ดิฟ s นะ ds by dt นะเราดิฟเป็นอยู่แล้วเนาะไม่มีอะไรนะครับ ดิฟ 4t กำลัง3เป็น 12t ยกกำลัง2นะครับ 2t ก็ดิฟแล้วได้บวก2ลบ3ไม่มีแหละ นะครับ ความเร็วนะครับใส่หน่วยให้มันด้วยนะ ความเร็วหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ เพราะว่าในโจทย์เนี่ยเขากำหนดหน่วยเวลาเป็นวินาที แล้วก็ระยะทางเป็นเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นหน่วยความเร็วจะเป็นเมตรต่อวินาที ตรงเนี้ยก็คือ สรุปเป็นคำตอบได้เลยนะครับ ความเร็วขณะเวลา t ใดๆ ก็คือ 12t ยกกำลัง2บวก2เมตรต่อวินาที นะครับ ยังติดตัวแปร t อยู่ก็เนื่องจากว่าเราไม่ได้ระบุใช่ไหมครับว่าเราต้องการณเวลา เท่าไหร่ เพราะนั้นมันก็จะเป็นตัวแปร t นะครับ เวลาเปลี่ยนไปความเร็วก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนั่นเอง นะฮะ ต่อไปข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 มาหน้านี้ ข้อที่ 3 ที่เราจะหาเนี่ยมันคือความเร่งใช่ไหมครับ เพราะนั้นอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าระยะทางดิฟแล้วได้ความเร็ว ถ้าอยากได้ความเร่งก็ต้องเอาความเร็วไปดิฟอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพราะนั้นยกย่อจากข้อเมื่อกี้ที่เราหาความเร็วเอาไว้แล้ว เราจับความเร็วตัวเนี้ยนะครับไปดิฟอีกครั้งหนึ่งจะได้ความเร่ง นะครับ ใช้ตัวแปร a เนาะ a เท่ากับ dv by dt นะครับ เราก็จับ v มาดิฟ 12t กำลัง2ดิฟแล้วได้ 24t สังเกตนะครับ หน่วยจะเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะครับ เพราะว่าเป็นอนุพันธ์อันดับ2นะครับ มีการ ดิฟแล้วเทียบกับเวลา 2 ครั้งนะ อันนี้ก็คือหน่วยของเขาอะนะครับ ครูก็ จะไม่ลงรายละเอียดลึกตรงนี้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ ถ้านักเรียน อยากรู้หรือสงสัยก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอานะครับ ตรงนี้ก็ยังติดตัวแปร t อยู่เห็นไหมครับ แสดงว่าณเวลา t ใดๆ ถ้า t มันเปลี่ยนความเร่งก็จะเปลี่ยนตามนั่นเอง ข้อสุดท้ายที่เขาให้หาก็คือความเร่งขณะเวลา t เท่ากับ 2 วินาที นะครับ ตรงนี้ก็คือเอาความเร่งที่เราดิฟจากข้อ 3 มาแทนค่าตัวแปร t นะครับ ต้องการ t เท่ากับ 2 วิใช่ไหมก็เอา 2 แทนเข้าไป นะครับ 24คูณ2ได้ 48นะ 48 ก็จะเป็นความเร่ง นะครับขณะ เวลา t เท่ากับ 2 วินาทีนั่นเอง จริงๆเรื่องนี้ไม่มีอะไรในกอไผ่ไม่มีความยากอะไรเลยนะครับถ้านักเรียน 1 คือดิฟเป็นนะครับและนักเรียนจำได้ว่าถ้าเอาอะไรดิฟ แล้วจะได้อะไร นะมันจะมีอยู่แค่2ตัวเท่านั้นเองความเร็วกับความเร่งถ้าดิฟเป็นก็ไม่มีปัญหานะครับโจทย์จะยากจะง่ายก็ขึ้นอยู่กับตัว สมการ ระยะทางที่เขาให้มานะครับถ้ามันเป็นสมการง่ายๆเป็นพหุนามนักเรียนดิฟได้อยู่แล้วสบาย นะครับแล้วก็ที่จะยกมาวันนี้ยังเป็นโจทย์เขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่เป็นพื้นฐานเบสิกนะยังไม่มีอะไรที่ ซับซ้อนนะครับ แล้วถ้าเกิด มีโจทย์ที่ยากหรือซับซ้อนขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาให้ดูแล้วกัน นะครับอันนี้เอาแค่เบสิกก่อนเนาะ ลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้เอาแบบสั้นๆง่ายๆ ตัวอย่างที่14นะครับ วัตถุชนิดหนึ่งครับเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง นะครับมีสมการก็คือ s เท่ากับ t กำลัง3ลบ 6t กำลัง2บวก 9t บวก4นะครับแล้วก็กำหนดว่าโดยที่ s เนี่ยเป็นระยะทางจากจุดเริ่มต้นมีหน่วยเป็นเมตร เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไป t วินาทีนะครับ ก็จริงๆก็เหมือนกับเมื่อกี้นั่นแหละนะฮะแต่ข้อนี้มีคำถามอยู่2ข้อนะครับข้อแรกก็คือ จงหาว่า วัตถุอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเป็นระยะทางเท่าใด เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไป2วินาที นะครับนักเรียนอ่านโจทย์แล้วเรียนต้องคิดตามว่าข้อแรกคือให้หาระยะทางนั่นเอง นะครับ ส่วนข้อที่2จงหาความเร็วและความเร่งในขณะ t เท่ากับ4นะในข้อ2นี่หา2อย่างเลยความเร็วด้วยความเร่งด้วยนะครับทีนี้เรามาทำข้อแรกก่อนข้อแรกง่ายมากครับเพราะว่า หาระยะทางซึ่งระยะทางเนี่ยมันก็คือตัว s ของเรานั่นเอง นะครับแล้วต้องการระยะทางเมื่อไหร่เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไป2วินาที ก็แสดงว่าให้เราแทนค่า t ไปด้วยเลข 2 ก็จบเลยนะครับ แทน t ด้วย2ลงไปปั๊บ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 นะคิดเลขออกมานั่นก็คือระยะทางนั่นเอง นะครับ จบไม่มีอะไรนะ ไปข้อที่2นะครับที่ให้หาความเร็วความเร่ง นะครับใครอยากจะลองดูนะครับหยุดแล้วลองทำได้เลยนะ วันนี้จะไม่มีอะไรมากมีแค่นี้ที่จะอธิบายให้ฟังแค่นั้น <laughs> เพราะว่าพื้นฐานเรื่องการดิฟเราก็ดิฟมาแล้วนะครับอันนี้คือเสริมให้เฉยๆว่าอนุพันธ์เนี่ยมันสามารถเอามาประยุกต์ใช้เรื่องอะไรได้บ้างแค่นั้นเอง นะครับยังไม่ได้ไปลงโจทย์ยาก ข้อที่2เราต้องดิฟ ระยะทางนะครับเพื่อให้ได้ความเร่งแล้วก็แทน t เป็น4เพื่อจะหาว่าความเร็วขณะ t เป็น4คืออะไร จากนั้นค่อยเอาความเร่งไปดิฟอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันได้ความเร่ง เอ้ยไม่ใช่ เอาความเร็ว <laughs> ไปดิฟอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้ความเร่ง แล้วค่อยแทน t ด้วย 4 นะครับ วันนี้ทำไมครูเหมือนพูดรัวๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ นะฮะ อันนี้เป็นข้อ 2 ครับ ข้อ 2 ก็ต้องหาความเร็วก่อนนะครับ เอาสมการระยะทางมาดิฟ นะครับ ดิฟได้เท่าไหร่ก็แทนค่า t ด้วย 4 ลงไป แล้วก็ตอบ อันนี้คือความเร็ว นะครับ เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไป 4 วินาที ก็จะมีความเร็วเป็น 9 เมตรต่อวิ อีกตัวหนึ่งหาความเร่งใช่ไหมครับ ก็เอาไอ้ตัว v ที่เราดิฟไว้เมื่อกี้เนี่ย ตัวนี้นะ เอาไปดิฟอีกครั้งหนึ่งนะฮะเนี่ย 3t กำลัง2ดิฟได้อะไร ได้ 6t ลบ 12t ก็ได้ลบ 12 ได้แค่นี้นะครับ ดิฟ 9 ได้ 0 พอได้ตัวความเร่งเสร็จปุ๊บ ก็แทน t ด้วย 4 เหมือนกันนะครับ 6 4 24 ลบ 12 ได้ 12 แสดงว่าวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไป 4 วินาทีเนี่ย ณ จุดที่เป็นวินาทีที่ 4 วัตถุก็จะมีความเร่งอยู่ที่ 12 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะครับ สรุปว่า วันนี้คลิปเนี่ยสั้นๆง่ายๆนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ง่ายไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่เหมือนกับเรื่องที่ผ่านมาที่เป็นเรื่องสมการเส้นตรงใช่ไหมมันก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเส้นสัมผัสเส้นตั้งฉากความชันนู่นนี่นั่น แต่เรื่องนี้ ถ้าจับจุดแค่นี้ได้นะว่า ระยะทางดิฟแล้วได้ความเร็ว ความเร็วดิฟแล้วได้ความเร่งก็คือจบครับ มันจะไม่มีอะไรซับซ้อน นะครับ โจทย์ที่ให้มาวันนี้ยังเป็นแบบง่าย ถ้าใครอยากได้โจทย์แบบยากๆ เดี๋ยวจะ หามาให้มีนะครับ มีแต่ว่า ยังไม่ได้เอามาให้ทำนะ เราจะพูดเขาเรียกว่าพูด ครอบคลุมให้ครบไปก่อนว่า อนุพันธ์เอามาใช้เรื่องอะไรได้บ้าง นะครับ ซึ่งจริงๆโดยปกติ ตัวอนุพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของอัตราการเปลี่ยนแปลง เพราะนั้นอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับอัตราการเปลี่ยนแปลง ก็จะสามารถเอาอนุพันธ์มาใช้ได้ทั้งสิ้นเลย นะครับ มีโจทย์อีกเยอะมากที่เอาอนุพันธ์มาใช้ได้ เดี๋ยวจะทยอยรวบรวมโจทย์ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่มันเป็นเรื่องๆแล้วเดี๋ยวจะเอามา ให้ได้ลองทำกัน นะครับ วันนี้เกริ่นนำแค่นี้ก่อน อันนี้คือเกริ่นนำนะ เดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปต่อๆไป วันนี้เอาแค่นี้ก่อน นะครับ โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังแล้วก็คอยติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กัน วันนี้เอาแค่นี้ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ